ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี และท่านผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอ จะสวยสดงดงามขนาดไหนเชิญรับชมได้เลยครับผม พี่ๆ เอฟ ซี ขอกันมาอีกแล้วครับ อยากได้ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ ตัวนี้เลยครับ พร้อมโครงครับ ตอนนี้จะเหลืออยู่สองชุดนะครับเพราะว่า ข้างๆนี่ออกไปหมดแล้วครับ รอหน่อยเนาะถ้าใครอยากได้เนาะ เดี๋ยวผมรีวิวตัวที่เหลืออยู่เนาะก็จะมี อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบครับนี่ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบครับตัวนี้เลยครับแล้วมีพี่ เอฟ ซี เขาขอกันมาครับ หนึ่งร้อยสี่สิบครับ ตัวนี้เลยครับเข้าใหม่ครับนี่เดี๋ยวผมรีวิวพร้อมราคาครับนี่ นี่ประมาณนี้ครับ ในเขตนี่ส่งมีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับมาคุยกันครับเขตอำเภอพบพระเนี่ยถ้าไม่ไกลมากแถวอำเภอแม่ละมงละมาดนี่ก็ คุยกันได้ครับว่าจะส่งฟรีหรือ มีค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆเนาะเออก็มาคุยกันครับถ้าใครเอาสองสามเครื่องนี้น่าจะส่งฟรีครับ หรือว่า จะซื้อแบบนี้เนาะหนึ่งชุดนี่ครับ ก็น่าจะส่งฟรีครับถ้าไม่ไกลมากเนาะ ถ้าไกลๆเขต เขตแถวหนองบงหนองบัวลำพูหรือ เชียงรายนี่ก็คุยกันอีก อีกรอบครับว่าจะส่งยังไงครับต้องต้องมาคุยกันเรื่องราคาครับ คุยราคาเสร็จก็มาคุย เรื่องส่งเนาะว่าจะเอายังไงครับถ้าถ้าสนใจจริงๆก็โทรมาครับเบอร์โทรท้ายคลิปครับโทรมากันได้ครับ นี่ เฮียคุยง่ายอยู่แล้วครับว่าจะเอาแบบ แบบไหนครับ จะโอนหรือยังไงก็คุยราคากันครับ คุยราคาเสร็จก็คุยกันเวลาส่งเนาะ ว่าจะได้นัดกันครับแต่มีบริการส่งแน่นอนครับ เขตไม่ไกลมากส่งฟรีครับก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ย ร้อยสิบครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าวันนี้ผมจะสตาร์ทเครื่องไหมครับเพราะว่าสตาร์ทยากหน่อยครับ เครื่องนี่ทุกตัวคือถูกหมดนะครับมีเลขคงเลขเครื่อง ครบหมดนะครับมีพี่พี เอฟ ซี ถามผมมาไงครับอยากดูเลขเครื่องครับก็มีทุกตัวครับ ขายนี่ขายถูกหมดทุกตัวนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้ครับสบายใจได้ครับ ไม่มีของแบบ ไม่ถูกแน่นอนครับ ถูกกฎหมายหมดทุกตัวครับไม่งั้นเฮียไม่ให้รีวิวครับนี่ มีชื่อร้านหน้าร้าน ชัดครับ ไม่ได้ขายแบบเนาะติดถนนใหญ่ด้วยครับ ประมาณนี้ครับนี่ร้อยยี่ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมจะรีวิวหรือเปล่าครับโอ้สตาร์ทหรือเปล่าครับเพราะว่า โอ้สตาร์ทยากครับแต่สตาร์ทได้แน่นอนครับแต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจะสตาร์ทยากหน่อยเนาะ ประมาณนี้ครับร้อยยี่ครับ เดี๋ยวผมบอกราคาเลยดีกว่าครับร้อยยี่ สองหมื่นเจ็ดครับนี่ตัวนี้เลยครับ นี่ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดครับ จะเอาเฉพาะเครื่องก็ได้เฉพาะโครงก็ได้ครับ ส่วนโครงนี่สองหมื่นแปดนะครับสวยๆแบบนี้ครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองชุดนะครับ ยังมีพอให้เลือกอยู่ครับ จะมีร้อยยี่สิบแล้วก็ร้อยสิบเนาะ เพราะสองสามชุดนี่ออกไปแล้วครับตัว อี ที ที่อยู่นี่ก็ออกไปแล้วครับแปดแรงครับ แล้วก็โครงสยามพัฒน์ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง สองหมื่นนี่ก็ออกไปแล้วครับ ช่วงนี้ยังไม่มีเข้ามานะครับต้องรอหน่อยครับ ส่วนโครงจะมีอยู่นี่สองหมื่นแปดเนาะแล้วก็โครงข้างนอกครับหมื่นสามครับจะมีอยู่สองแบบครับ ส่วนสองหมื่นนี่ ยังครับยังรออีกครับเดี๋ยวก็มีเข้ามาครับ กดติดตามไว้เลยครับใครยังไม่ติดตามเนาะจะได้เห็นสินค้าใหม่ๆก่อนใครครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ ประมาณนี้ครับโครงครับสวยๆเลยครับ นี่ใครจะเอาเฉพาะโครงนี้ก็ได้ครับโครงนี้สองหมื่นแปดครับสวยๆแบบนี้เลยครับ สองโครงนี้ราคาเดียวกันนะครับเนี่ย สองหมื่นแปดครับโครงเนี่ย ส่วนเครื่องนี่ ร้อยสิบเนาะตัวนี้ร้อยสิบหรือสองหมื่นหกครับ นี่ตัวนี้ครับ สองหมื่นหกพันนะครับ วันนี้ขออภัยด้วยนะครับไม่ได้สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับเพราะว่าโอ้ สตาร์ทยากหน่อยครับแต่รับประกันใช้งานได้ปกติครับถ้าไม่ดีนี่ไม่ขายแน่นอนครับเช็คทุกตัวครับ นี่ประมาณนี้ครับเครื่องตัวนี้ร้อยสิบครับ บอกเลยว่าสุดทุกตัวครับทุกเครื่องครับทุกโครงครับ แบบสวยๆแบบนี้เลยครับ สวยมากครับนี่ร้อยสิบครับสองหมื่นหกครับ นี่โครงสองหมื่นแปดครับ มีให้เลือกสองชุดนะครับ นี่ ส่วนเครื่องก็จะ มีประมาณนี้ครับ นี่เก้าสิบร้อยสี่สิบ เออรีวิว เครื่องร้อยสี่สิบให้พี่ก่อนครับพี่เขาถามมาครับตัวนี้เลยครับ นี่ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ สามหมื่นสามครับเนี่ย ตัวนี้เลยครับนี่สามหมื่นสามพันนะครับ ใครอยากให้ส่งก็มาคุยกันได้ครับ คุยราคาแล้วก็คุยเรื่องการส่งเนาะถ้าจะเอาจริงครับ คุยไม่ยากหรอกครับประมาณนี้ครับนี่ สามหมื่นสามครับสวยๆแบบนี้นะครับ ข้างหลังนี่ก็นนร้อยสี่สิบเหมือนกันครับ มีอยู่สี่เครื่องให้เลือกครับนี่ ตรงนี้สามครับ เห็นพี่ เอฟ ซี เขาบอกสนใจร้อยห้าห้าครับนี่ร้อยห้าห้าตัวนี้นะครับ สามหมื่นเจ็ดครับ ส่วน แซด ที ยังอยู่นะครับนี่ นี่สวยๆเลยครับพระเอกของร้านครับ สามหมื่นแปดครับนี่ ตัวนี้แหละครับ โอ้โห เออเข้าใหม่สองตัวแล้วครับโอ้ตัวนี้ร้อยห้าห้าครับ พูดผิดครับสามหมื่นเจ็ดครับ เออสามหมื่นแปดโอ้ยผมก็พูดไปเรื่อย แซด ที ร้อยห้าห้า สามหมื่น สามหมื่นเจ็ดครับ อืม อ๋อตัวนี้ก็เข้าใหม่นะผมดูก่อนครับ ตัวนี้กี่แรงนะครับโอ้ผมลืมเห็นเลยครับ ตัวนี้น่าก็จะไซส์เดียวกันแล้วมั้งครับโอ้โหเข้ามาสองเครื่องแล้วครับ ตัวนี้ร้อยห้าห้าเหมือนกันเหรอพี่ เนี่ยครับเนี่ยตัวนี้ครับโอ้ร้อยห้าห้าทั้งคู่ครับนี่ ลืมเลยครับยังไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ครับ <laughs> ซีซีเท่ากันครับหนึ่งห้าห้าครับ สามหมื่นเจ็ดพันนะครับโอ้โหคู่เลยครับ ใครอยากได้ก็มาเลือกเอาได้ครับมาสองแล้วครับ นี่สินค้าเข้าใหม่ครับ เดี๋ยว โอกาสดีๆเดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ฟังเสียงครับนี่ สตาร์ทคนเดียวจะยากหน่อยครับเพราะว่าเนาะ ต้องต้องมีคนจับไว้ให้ครับผมสตาร์ทมานั้นคนเดียวนี่มือ มือโดนโดนแบบปูนเนี่ยครับไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยครับโอ้โห นี่ประมาณนี้ครับแต่สตาร์ทได้แน่นอนนะครับ ไม่ไอไม่ดันพร้อมใช้ครับ บอกกันเลยว่าสุดครับนี่มือสตาร์ทยังมีอยู่เลยครับ แต่ไม่น่าได้สตาร์ทนะครับวันนี้ครับสามหมื่นเจ็ดนะครับนี่ โอ้ลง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  เดี๋ยวสีถลอกครับ นี่ สามหมื่นเจ็ดครับคู่นี้ครับตัวละนะครับโอ้โหเข้าใหม่แล้วครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ หนึ่งห้าห้าครับ โอ้โหสวยมากครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับเนี่ยตัวนี้ครับ มันจะมีฝาเหล็กอีกตัวหนึ่งที่ว่าใหม่ล่าสุดครับตัวนี้จะเป็นตัวแบบใหม่อยู่ แต่เป็นฝาถังพลาสติกเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนผมจะรีวิว สตาร์ทให้ฟังเสียงไหมครับผมก็อยากสตาร์ทให้ฟังอยู่นะพี่พี เอฟ ซี ได้ฟังอยู่นะครับ เพราะว่าหนึ่งห้าห้านี่เสียงเพราะมากครับสามหมื่นเจ็ดครับเนี่ยรีวิวทีละตัวเนาะนี่ ประมาณนี้เลยครับ โอ้สวยมากครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ สามหมื่นเจ็ดนะครับ สตาร์ทแล้วครับนี่เป็นไงครับไม่ถ่ายตอนสตาร์ทให้ชมนะครับโอ้โหเครื่อง เครื่องสั่นแรงมากครับเครื่องมันแรงเนาะ กระดิกแรงมากครับอันนี้เดินเบานะครับเนี่ย นี่เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงถ้าสั่นก็ขออภัยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ พอแล้วเนาะประมาณนี้ครับ แต่ใช้งานได้ชัวร์ครับโอ้โหสั่นแรงมากครับ เออ เสียงตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่คือเสียงไม้นะครับ ผมสตาร์ทสองสามรอบครับโอ้โห เพราะว่ามีมีแท่นดีๆเนาะถ้าแท่นใส่รถนี่ผมสตาร์ทครั้งเดียวครับ ตัวนี้จะมีคนจับด้วยครับ นี่ฟังเสียงประมาณนี้เนาะพอหอมปากหอมคอครับ สรุปแล้วว่าโอเคเนาะ ผ่านครับใช้งานปกติครับ ผ่านนะครับใช้งานปกติครับนี่ประมาณนี้ครับ โอ้เมื่อกี้นี่สตาร์ทครับได้เหงื่อเลยครับโอ้โห เสียงแบบอย่างเล้าครับ ถ้าติดอยู่ตรงโครงนั่นนะผมจะสตาร์ทนานอยู่ครับเพราะว่า เนาะเครื่องสั่นแรงครับพื้นนี่ครับแท่นจับครับ เครื่องแรงอะเนาะโยกแรงครับโอ้โหแต่บอกเลยว่าเสียงนี่สุดจริงๆครับ สามหมื่นเจ็ดนะครับตัวนี้ครับ ไอไม่ดันพร้อมใช้ครับตัวนี้ก็ราคาเดียวกันครับ เข้าใหม่เลยครับเนี่ย นี่ นี่ก็เข้าใหม่นะครับร้อยสี่สิบครับสามหมื่นสามครับ ใครชอบสเปคไหนไซส์ไหน ไม่ว่าจะเป็นย่ำนาหรือวิ่งใส่สาลี่เหมาะเลยครับ สวยๆแบบนี้เลยครับโอ้โห ไปมาก่อนได้ก่อนนะครับช้านี่หมดแน่นอนครับ เพราะว่าสามชุดนี้ยังออกไปแล้วครับเหลือแค่สองชุดครับ ส่วนใครที่อยากได้โครง เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง สองหมื่นนี่รอก่อนนะครับ ยังไม่มีเข้ามาครับ นี่ เดี๋ยวรอ รอชมรถเข้าใหม่เข้ามาครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้เนาะ ช่วงนี้จะจะมีนี่เข้าใหม่ครับ ถ้ามีเข้าใหม่นี่ผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะตัวนี้สองสองสองเครื่องนี้ แซด ที หนึ่งห้าห้าครับเข้าใหม่แล้วก็ร้อยสี่สิบนี่ครับเข้าใหม่ครับ เออ ผมอัปเดตเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ฝากติดตามมาเลยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รับชม เห็นคลิปก่อนใครครับนี่ อันนี้จะประมาณนี้เนาะส่วนร้อยยี่สิบครับ อยากได้เนาะมีให้เลือกอยู่นะครับสองหมื่นเจ็ดครับตอนนี้เลยครับ อืม สองหมื่นเจ็ดพันนะครับมีให้เลือกอยู่สามสี่เครื่องครับนี่ ส่วนร้อยห้าห้าจะมีสองเครื่องนะครับให้เลือกนี่นี่ ส่วนร้อยสี่สิบนะครับ นี่หนึ่งหนึ่งเครื่องนี้ครับ แล้วก็ อยู่โน่นอีกสามครับเป็นสี่เครื่องครับให้เลือกครับนี่ประมาณนี้ครับ มาเลือกเอาได้ครับ ส่วนหนึ่งสองห้าครับนี่ สองหมื่นเก้าครับยังอยู่มีเครื่องเดียวนะครับ นี่ร้อยห้าสิบพี่ใหญ่ยังอยู่ครับสี่หมื่นห้าครับ นี่ก็ร้อยร้อยสี่สิบอ๋อมีห้าเครื่องครับนี่ร้อยสี่สิบครับ ส่วน อาร์ ที หนึ่งห้าห้าโน่น อาร์ ที หนึ่งห้าห้า สามหมื่นเจ็ดครับมีสองเครื่องนะครับ ช่วงนี้ขัดตลาดหน่อยครับทำไม่ทันนะครับยังไม่มีของเข้ามาใหม่นะครับนี่ แต่สภาพสมบูรณ์แน่นอนครับตัวที่ลองวันนั้นออกไปแล้วครับตัวนี้ครับ พี่เขามาจัดไปแล้วครับนี่ มาดูอยู่วันนั้นครับ ของดีอยู่ไม่น้องสวยๆงามอยู่ไม่นานแน่นอนครับไปแล้วครับ ส่วนนี่ อี ที ก็ออกไปแล้วเนาะแปดแรงยังเหลืออยู่สองเครื่องครับแปดแรงหมื่นสี่ครับตัวนี้กับตัวนี้ครับ ส่วนตัวตัวที่อยู่นี้ กับโครงหนึ่งสามหนึ่งออกไปแล้วครับ ชุดนั้นนี่ราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่ครับนี่ ชุดที่อยู่นี่นะที่ผมรีวิวครับสามหมื่นสี่ครับออกไปแล้วครับ ส่วน อาร์ ที เก้าสิบ ครับ สองหมื่นมั้งครับ อาร์ ที เก้าสิบ สองหมื่นถ้วนครับมีอยู่ สองเครื่องให้เลือกครับตัวนี้กับตัวนี้ครับนี่ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ครับ นี่ก็ร้อยสิบครับร้อยยี่ครับ ส่วนพี่พี เอฟ ซี ท่านไหนอยากชมสินค้าชิ้นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากฟังเสียงเครื่องตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมแฮ็กบ่าวดอยจัดให้เหมือนเดิมครับ ส่วนที่ว่าคอมเมนต์ ที่ว่าไม่ได้ตอบนี่ ผมขออภัยด้วยนะครับบางทีผมก็ทำงานเนาะไม่ได้ตอบแต่ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ ประมาณไม่เกินหนึ่งวันนะครับผมตอบแน่นอนครับ นี่คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับไม่ต้องน้อยใจนะครับว่าผมไม่ตอบครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับส่วน มีพี่ เอฟ ซี ถามมาเนาะ เบอร์โทรเนาะ มีเบอร์โทรหรือเปล่ามีนะครับ หน้าร้านครับหน้าร้านมีครับ นี่สายชนเจริญการเกษตรครับเครื่องยนต์ราคาถูกที่สุดครับมือสองสภาพดีครับ บ้านห้วยนกแลอำเภอพบพระจังหวัดตาก ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์นี้ได้เลยครับสนใจเครื่องไหน อุปกรณ์ชิ้นไหนหรืออะไหล่ชิ้นไหนก็ มีให้หมดครบทุกอย่างครับร้านเดียวครับจบเลยครับ อยากได้อะไหล่ตัวไหนครับ สำหรับคลิปนี้ เนาะ บ๊ายบายครับ ลาไปกับเครื่องสวยๆครับ แซด ที หนึ่งห้าห้า ครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าเครื่องสวยๆรถสวยๆครับสวัสดีครับ